อยากให้ทุกคนได้รู้จักนะครับว่าร้านนี้เด็ดยังไงนะครับ เพราะว่าผมกินตั้งแต่เด็กจนโตแล้วนะครับย่ามีอย่างที่ว่ามันขึ้นซื้อนะ
มัมใส่กรอกแดดเดียวสมต้นสมหมู แล้วก็ลาบด้วย
แต่ว่าต้มแซ่บๆเลยย่ายเรา โอ้คักแต่ยาย ดูเนื้อดูเนื้อดิ หม่ำรู้สึกไงเห็นหม่ำแล้ว
แน่นมากดูแน่นๆนะดูดิ
เนี่ย
โอเค
แล้วก็จ้ำครับ ร้อนๆเลย อยู่มาเป็นเกือบปีแล้วครับปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ อืม อร่อยมากเลย
ดูดิ
โอ้
ดมดู
อืม
ไม่ได้ขอปมๆสักวันแล้ว ซุปต้มลงไปครับ โอ้กระเทียมเลย
แซ่บ อืม ขอซื้อสูตรกับแกได้ไหม โอ้ตะแคงถ้วยเลยขนาดนั้นโอ้
อร่อยจริงว่ะ วันนี้นะครับจะมากินลาบก้อยลำภูอยู่ตรงข้างวัดบ้านลำภูตรงนี้เลยนะครับนี่ร้านนี้เด่นเรื่องหม่ำนะครับหม่ำวัวหม่ำหมูกุนเชียงด้วยนะครับส้มต่อนบ้านเรานะครับอยากให้ทุกคนได้รู้จักนะครับว่าร้านนี้เด็ดยังไงนะครับเพราะว่าผมกินตั้งแต่เด็กจนโตแล้วนะครับก็ประมาณ30กว่าแล้วครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปครับลาบก้อยลำภูหม่ำยายอ้วนนะครับ สวัสดีครับยายสวัสดีสวัสดีครับ
สัว
เปิดร้านจะปีแล้วยายอยู่นี่
เปิดร้านปลายปี31
31บ่ยาย
คำนวณเบิ่งดู
โอ้36บ่ยาย เราอยู่ร้านเด่นอย่างไรยายมีอย่างที่ว่ามันขึ้นซื้อนะ
มัมใส่กรอกแดดเดียวสมต้นสมหมู แล้วก็ลาบด้วย
แต่ว่าต้มแซ่บๆเลยยายเราอยู่ที่มาเปิดร้านปิดจังม่วงยาย
ต้มแซ่บ เปิดลาบนี่ลาบบ่เกินบ่าย 3:30 มื้อเช้าเตรียมได้ก็ขายเลย
โอ้วันพาหยุดปะ
ทำนี่ปีกับวันพระ
มัน ใส่กรอกมามันขายได้ตลอดเนาะ
ไปตลอดเลยจนปิดร้าน
เดี๋ยวผมคืนเบอร์โทรให้แล้วยายเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมาลองชิมลาบยายอ้วนกันเนาะมาแล้วนี่ นี่ครับโอ้วันนี้ต้มเดือดๆอย่างนี้เลยครับ หม้อไฟนี่ที่เด็ดนะฮะหม่ำยายอ้วนนะครับนี่แล้วก็ก้อยครับ อ๋อต้มไหมยังเดือดอยู่เลยดูดิ โอ้คักแต่ยาย ดูเนื้อดูเนื้อดิ เป็นไงเบ๊กสวัสดีครับ
ครับ
รู้สึกไงวะ
ร่างการ
ใหญ่นะอลังการงานสร้างนะเปิดมาตั้งแต่พศ31แล้วเบก
31
คิดดูเอาว่า36 ปีแล้วแล้วปัจจุบันนี้นะ หม่ำรู้สึกไงเห็นหม่ำแล้ว
เออ แน่นมากดูแน่นๆนะดูดิ จะเอาจับมาดูได้ไหม
จับดูจับดูดูดู
ดูความแน่นหน่อยไหมแน่นแน่นมาก
อ่ะให้กินคำแรก
ไม่กินเลยเหรอ
เอ้ยลองดู
เอาเลยเหรอว้า
เออหม่ำยายอ้วนต้องดิบเท่านั้นเอาลองดูดิ
อืม อืม แน่น
รสชาติเป็นไง
ส้ม ส้มมันดีอ่ะ
ใส่กระเทียมเลย กินหม่ำต้องกินอย่างนี้นะครับ
พริกดาว
จริงนะให้เบคลองชิมก่อนเบคไม่เคยกินนะครับ
ครับ ร้านแรกมาครั้งแรก อือหือ โอ้โหโคตรครบ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
เออเนื้อเปื่อย
ลองดูขมๆเลย
นะ
โอ้โหกระดูกอ่อนดูกระดูกอ่อนดิ โอ้ย
ครับ
กระดูกอ่อนนะ
อืม โอ้ต้มก็คือต้มแบบหอมหอมพวกหอมน้ำหอมน้ำซุปมันอ่ะ มาไม่มาตั้งนานวะ <laughs> อยู่ในหนองวัวตั้งนานไม่มากินตั้งทีวะ
บ้านอยู่ใกล้ๆเองนะ
อยู่ใกล้ๆเอง
นี่บ่าวเวบอกโอ้
อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวร้านเขานะเนี่ย
ใจ ใช่ ใช่ให้พิเศษเลยข้าวเหนียว
ก็ไงเดี๋ยว
ยายน่าจะทำนาเองอะไรเงี้ยเอาลองดู
เอาทำนาเองโอเค อืม อำลำอ่ะนึกถึงตอนที่บุญบั้งไฟอ่ะกินเขาจะเอาลาบเอาก้อยมาให้กินก็จะประมาณนี้แหละ
แล้วรู้สึกไงวะแบบบรรยากาศนะ
ดูคลาสสิก
แล้วสังเกตดูนะบ้านใช่ไหมบ้านเนี่ยเป็นหลังเก่านะยายอ้วนจะรื้อก็ได้นะแกไม่รื้อก็ยังแบบคงสภาพเดิมแล้วก็สร้างเป็นโดนครอบไว้
คงเดิม คือสังกะสีก็ยังอยู่แต่แกก็ยังใช้เป็นโดมขึ้นมา
ใช่ คือคร่อมบ้านอีกทีหนึ่งสังเกตดูไหม
เออ
น้าก็เลยชอบบรรยากาศตรงนี้มากมันดูแบบทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดอ่ะ
อารมณ์มันมากินข้าวบ้านแม่บ้านเพื่อนอะไรประมาณแบบนี้
ใช่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบ้านไม้บ้านอะไรเงี้ยโอเคแกขายดีแหละแกจะรื้อแล้วรื้อก็ได้แต่ในมุมมองว่ามันยังคงความ
ต่างจังหวัดเออใช่ คงเดิมไว้อยู่
คงเดิมเนาะมันเหมือนหน้าร้านเราแบบคลาสสิกอ่ะ
เออ
มาครับคิดถึงหม่ำยายอ้วนนะฮะถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาชิมกันดูนะครับผมบอกเลยว่าแกโคตรได้มากเลยอร่อยจริงๆครับมาครับต้มเลยนะต้มคักเลยเนาะเบงเนาะ
อืมต้มก็อร่อยนะ
จะสั่งเป็นหม้อไฟได้ด้วยแล้วแต่ชอบนะ
มันนัว
นัวครับ แนะนำวิธีกินนะครับเอาพริกเนี่ย เข้าปากไปครับ อมไว้ก่อน เนี่ย
โอเค
แล้วก็จ้ำครับ สะใจโคตรน้ำซุปตาม ร้อนๆเลย
อืม
ใช่ไหม
อืม สุดดีเลย
นี่ครับบาวเบก เจอร้านเด็ดนะครับ อยู่มาเป็นเกือบปีนะครับปีหนึ่งแล้วแต่ไม่เคยมากิน
อืม ไม่ นานละ อืม ต้มตำ อืม ครับ โคตรแซ่บลงตัว สุดๆกระดูกอ่อนเยอะมากเลย
ผม น้ำซุปต้มตามอ่ะโอ้กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนอร่อยกรุบกรุบ
นี่ครับทีเด็ดนะฮะ
แน่นๆเลย อืม แน่นมาก
ทั้งชิ้นไปเลย
ครับ อืม
ลูกโดดก็มา
อืม
โอ้ดูต้มเนื้อเปื่อยดิโอ้โห
มันเปลี่ยนจริงๆนะครับ
ดูดิ
อืม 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 โคตรสุด
ใส่อีกน้ำซุป
อ่ะ อืม โอ้
สุดไหม
มีแนวแก้ไหม
<laughs> นี่ครับ จำน้ำหน่อย น้ำอย่างนัว พริกกับมัม สะใจทั้งคำ โอ้ยเนื้อเปื่อย โอ้ชิ้นใหญ่อ่ะ ละลายในปาก คักครับอันเนี้ย ส้มต่อนนะครับ ปุกละ50 บาทนะครับวันนี้เรามาถึงเราจัดกันเลยครับ นี่ ดีเบกและไอเทม เอา เปิด ดูดิ
โอ้
ดมดู
อืมกลิ่นโคตรส้มเลย
<laughs> ก็อย่าลืมมากันนะครับลาบเบอ้วนนะครับหรือว่าลำพูลาบก้อยครับ มาแล้วไม่ผิดหวังอร่อยนี่ส้มเนื้อนะครับเขามีส้มหมูด้วยนะแล้วแต่ชอบนะครับเพื่อคนไม่กินเนื้อนะ ดูดิ
อืม
นี่ เอาไว้จ้ำก่อนนะสักคำสองคำนะเบกนะ ดูดิ ดูไม่ได้กินนานแล้วนะครับ คำใหญ่ๆเลยเนี่ย ตอบยายอ้วนนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ
เนี่ย
ส้มเปรี้ยวพอดีแล้วก็มีกลิ่นหอมกระเทียมด้วยโอ้อร่อยอร่อยนี่ครับบาเบกนะครับ ต้องลองครับโอ้กระเทียมเลย
เทียม แซ่บ อืม ส้มนัว
เป็นจะทำขายวะ
อืมอืม ขอซื้อสูตรกับแกได้ไหม
<laughs> ไม่น่าขายหรอก
ไม่ได้อ่ะ
แซ่บเราเองเนาะ
อืม
หายากร้านแบบเนี้ยคนแก่ทำแล้วอร่อยขนาดเนี้ย ขอบคุณใช่
อืม
พริกเยอะดูดิกระเทียม
พี่ปลูกเอง
คน คำใหญ่เลยต้ม
ไม่ไม่กินอะไรนะกินส้มเหรอ
สดสดสด
ชอบกินกับกระเทียมไม่ชอบกินพริก
สุดยอดเลยสดต้มตามมาดินะ
ต้องลอง อืม
อูมามิเค็มๆใช่ไหมต้ม
อืม ทั้งนัวทั้งแบบเค็มแบบอู้พอดี
โอ้โคตรมีแหงซุป
มีแห้งเนาะสูตรน้ำซุป
อู้คักว่ะส้มตอนนะคำใหญ่ๆนะ
อ่า
นี่ครับ ไม่ได้ขอโปมๆสักวันแล้ว
ก้อยกินก้อย
ซุปต้มลงไปครับ
โอ้โห มีแห้ง
โคตรได้จริงครับ
โอ้ตะแคงถ้วยอะไรขนาดนั้นโอ้
อร่อยจริงว่ะ
แซ่บอะไรขนาดนั้นเลยเนี่ยฮะ
โคตรนัว
ถามดูทำไมต้องอะไรขนาดนั้นต้องตะแคงถ้วยอะไรขนาดนั้นดูดิแคงถ้วยจนแบบโอ้
คิดถึงวัยเด็ก
คิดถึงตอนเด็กอะไรนะ
ตอนเด็กไม่ได้มากินนานแล้วด้วยแบบตาก็มาด้วยแล้วตอนนี้ตาก็เสียไปแล้วตาสิงห์เนาะเดินทางไปถ่ายทำอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้กลับมาบ่อยอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยเนาะเบงเนาะเพิ่งเดือน2 เดือนเราเพิ่งกลับมาที่หนองบัวครั้งหนึ่งเนาะมาตัดหญ้าด้วยแล้วก็ได้แวะมากินร้านที่แบบอร่อยวัยในวัยเด็กแต่พูดตรงๆว่าอยากเชิญชวนอยากให้มาจริง ผมกล้าการันตีนะร้านนี้แบบโคตรได้ขนาดเบคยังให้เต็ม10แล้วเบค
เออนะ
คือมันหายากอ่ะ
นาก็ให้เต็ม10อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นร้านสมัยเด็กของน้าใช่ไหม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โคตรได้